น้องปัดขาน้องปัดนั่งใกล้แม่ไหมลูก แม่ แม่
ผมพ่อจรัสชมพูทองครับ
แม่ป้อมค่ะ เอารักกันสามคนแล้ว เอารักกันสามคนจ้ะหอมลูก หอมลูก
หลังจากเราแต่งงานกันแล้วนะ หลังจากนั้นก็ทุกครอบครัวก็คิดว่าน่าจะมีลูก
อย่างพี่ป้อมเองพอแต่งงานแล้วก็วางแผนว่าเราจะต้องมีลูกกี่คนกี่คนและลูกออกมาต้องอ่า perfect ต้องเรียนหนังสือต้องเป็นอ่านายร้อยต้องเป็นอ่าพยาบาลต้องเป็นหมออะไรแบบนี้
เป็นกล่องดวงใจที่คิดว่าเกิดจากความรักของพ่อและแม่หล่อหลอมเป็นเบ้าเดียวกัน นะครับซึ่งเป็นพยานรัก
พี่ป้อมนะคะแต่งงานมาแปดปีไม่มีลูกทีนี้ค่ะตั้งครรภ์ตั้งครรภ์ก็ดีใจมากเนาะทั้งครอบครัวปู่ย่าตายายดีใจที่มีลูก น้อง น้องปัดครับอัพปา
น้อง
แล้วก็เลี้ยงน้องมาอย่างดีแล้วหมอบอกว่าลูกเป็นออทิสติก
ทีแรกก็ค่อนข้างจะเครียดมากนะครับทั้งพ่อทั้งแม่เพราะว่าเราดูแลประคบประหงมมาอย่างดี แต่ก็ไม่คิดว่าทำไมน้องเขาจะเป็นแบบนี้
ความคิดของเรากอดคอกันสองคนเราจะทำกันแบบไหนเราจะพาลูกเราเดินแบบไหนในเมื่อลูกเราพิการ
ก็บางครั้งก็ยอมรับอยู่ว่าผมกับแม่ป้อมเนี่ย สภาพจิตใจที่ผ่านมาพอทราบว่าลูกเราเป็นแบบนี้นี่สภาพจิตใจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อย่างที่ผมเคยพูดว่าต้องเปลี่ยนวิกฤต ของลูกให้เป็นโอกาสนะครับในการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตให้ลูก
คือแรกเกิดจนถึงเจ็ดปีนี่ทำใจไม่ได้เลยแต่พอปีที่แปดที่เก้าอ่ะถ้าเราจะอยู่กับมันแบบนั้นเราก็จะทุกข์ไปจนตายถูกต้องไหมคะพี่ป้อมก็เลยก้าวออกมาก้าวออกมาสร้างอนาคตสร้าง ทุกอย่างไว้ให้ คือสร้างคือออกมาจากจุดเดิมว่าเราจะลูกพิการเราจะมากอดลูกพิการไว้อย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องพาลูกพิการเราออกสู่สังคมเปิดเปิดให้ให้ให้ทุกคนได้รู้ว่าลูกเราพิการนะแต่ เราจะสร้างความมั่นคงยั่งยืนพัฒนาศักยภาพของลูกเรานะคะให้ใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุด
ผม นะครับในฐานะเป็นพ่อของน้องลูกปัดกับแม่ป้อมก็ตั้งใจว่าจะดูแลนะครับ ลูกคนพิเศษคนนี้ ให้ ดีที่สุดนะครับ นะไปจนกว่านะครับเราจะ สิ้นลมหายใจจากกัน นะครับโดยทำหน้าที่พ่อและก็ทำหน้าที่แม่ นะครับให้สมบูรณ์ที่สุด
ตอนนี้พี่ป้อมไม่คิดว่าลูกพี่ป้อมพิการ พี่ป้อมคิดว่าลูกของพี่ป้อมจะต้อง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ อ่าอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อ่าพี่ป้อมก็เลยทำเป็นศูนย์เรียนรู้การพึ่งพาตัวเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้น้องเขาพึ่งตนเอง